สวัสดีนะครับผม วันนี้มารับงานนะครับ โอ้ถ่ายได้ไหมเนี่ย เขาจะปลูกกระท่อมนะครับ เดี๋ยวขอวนดูหน่อย โอ้ อ่าติดแล้ว ไม่ได้ใส่ขับซีนะครับ จะใส่ขับซีก่อน อืม ถ่ายได้หรือเปล่า ทำไมมัน มันอันนี้จังอ่ะมันแฉะนะครับ นี่นะครับรอย ขับมา เฮ้ยเราต้องลองดูนะครับ เพราะว่ามัน ฝนมันตกทุกวันนะท่านผู้ชมเนี่ยจะตกอีกแล้ว ช่วงนี้ก็จะลำบากหน่อยนะสำหรับงานไถนะครับ โอ้โหเรียบร้อยเลย นี่นะครับ ไม่น่าจะได้นะเนี่ย ลงไปดูก่อน <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับ ผ่านห้าตาเพชรเอาไม่อยู่นะครับนี่นะ โอ้ทำไงดีวะเนี่ย ทำไงจะได้ตังค์เขาเนี่ย ทำไงดีวะ เป็นน้ำโจกเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองเลี้ยงห่างดูก่อน ไป ไปแล้วเร็ว สู้เขาลูก เร็วเร็ว <laughs> เดี๋ยวไม่มีตังค์เติมน้ำมัน <laughs> โอ้หายเกียร์หนึ่งไปไม่รอดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาโลสี่ ถ้าไถแบบ ยกหางเรื่อยๆก็พอได้นะครับแต่ว่าไถดีมากนะนี่ไม่เป๋เลยนะท่านผู้ชม นะ ผมผมไม่ได้จับพวงมาลัยเลยนะครับ โอ้ผานตาเพชรแน่นอนมากใครตั้งผานมาเนี่ย ไถไม่มีเป๋เลยนะครับแหมคุยอีกเรื่องโม้เนี่ยไว้ใจพี่สันเลยนะครับ โอ้ เผาหน้า โอ้ได้หรือเปล่า เฮ้ยติดแล้ว สงสัยต้องอีโก้งแล้วมั้งเนี่ย โอ้ไม่มาเลยนะครับ โอ้เดินตัวเปล่าก็ไม่รอดแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย <laughs> ดูนะครับดูสภาพ คือมันเป็น นาที่ไถไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้ไถในไว้อาจอาจจะไถได้นะครับ แต่ว่านี่ไถไว้แล้วมันฟูนะครับดินมันฟู นี่นะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอ้ เรียบร้อยเลยกลับบ้านดีกว่าเรา ถ้าไถอีกสักรอบเนี่ยปั้นคกแน่นอนนะครับเนี่ย ล้อหน้านะครับ ไปเดี๋ยวไปล้างล้อกันดีกว่า โอ้ย โอ้โห ไปล้างล้อตรงไหนได้เนี่ย ดูสภาพนะครับท่านผู้ชม เออ โอ้โหสลัดหลุดไหมเนี่ย มาโอ้ย โอ้โห ฟาดปากเลย อือหือ เดี๋ยวลงไปล้างล้อสักครู่นะครับ เอา เอาโดดโดด พอยังเอี่ยมยัง โอ้โหดีดมาข้างบนอีกแล้วเลอะกว่าเดิมอีก โอ้ให้ตายเถอะ แหม กะว่าจะมาล้างล้อเลยเลอะกว่าเดิมอีก ไปขึ้นดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเจ้าของนาเขาด่า เอ้ย ขึ้นไหวไหมเนี่ย โอเคนะครับ เอี่ยมไหมเป็นไงล่ะ นึกว่าแต่จะเอี่ยมเลอะกว่าเดิมอีกโดนเมียด่าอีกแล้ว โอ้โหเลอะกว่าเดิมเลยนะครับแต่ก็ยังดีไอ้โคลนอะไรมันยัง สลัดออกนะครับ โอ้โหข้างหลัง ต้องไปล้างอีกแล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับ วิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ